หรือเปล่าจะไปด้วยกันหรือเปล่า ไปตามทางของเรา ไม่ใช่ทางของใครแล้วเธอละกล้าหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ใครเขาฉุด มาทำอะไรให้ใจมันสุด ชีวิตนี้มันคือเกมของเรา
ฉันก็แค่ทำตามใจไม่ได้ทำให้ใครต่อใครเขาเดือดร้อนไหนที่ว่ามันไม่ดีมาดูวิธีไม่ใช่แค่มองคอน
สวัสดีครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา5คนแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนเลยผมมาก่อนครับ
ครับผม คนต่อไปครับปอเช่ครับ
ดีดีดี
จะเล่นมุกกันพี่มาก่อนนะผมไม่รู้จะเล่นอะไร
โอเค
ไม่เอาดีกว่า
แองจี้ค่ะ
อิซาเบลค่ะ
ผมไปครับผม
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับปอเช่
เราอยู่ที่จังหวัดชุมพรครับผมวันนี้มาทำกิจกรรม Give for New Life นะ
จ้ะ
จะพากันบ้างครับวันนี้ไป
ครับผมครับเราก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับผมเพื่อที่วันนี้เราจะไปตามโรงเรียนต่างๆไปโรงเรียนสมุยวิทยา แล้วก็แจกความสุขให้ทุกคนในจังหวัดนะครับผมก็มาสักการะหน่อยจะได้ทำงานได้เต็มที่ครับผม
เอาเป็นว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับผม Yeah.
มีความคิดและความฝันไม่จำเป็นต้อง keep cool ถ้าไม่ลองถ้าไม่ทำแล้วเมื่อไรจะได้รู้มองดูในกระจกก็นั่นแหละคือศัตรู NEX to the T this is how
ครับผมสถานที่ต่อไปของกิจกรรม Give for New Life นะครับตอนนี้เราอยู่บ้านคลองน้อยนะพี่กรณ์
ใช่ครับ
เรามาทำอะไรครับที่นี่
ก็วันนี้นะเรามามอบของให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็มีทำกิจกรรมกันนิดหน่อยเมื่อกี้เห็นมีมาให้น้องร้องเพลงด้วย
ใช่มีมอบทุนการศึกษาให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจนะที่แบบเห็นน้องๆเขามีความสุขที่เห็นพวกเราอะไรอย่างงี้ น้องๆเขาก็กรี๊ดกร๊าดกันดีครับ หลายคนก็มีแววให้เป็นศิลปินเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเราจีบตัวมาก่อนเลย
หยิบตัวหยิบตัวหยิบตัวอ่ะติดตามแล้วกันว่าที่ต่อไปเราเป็นไหนกันนะครับ
มีฝันที่เรานั้นพร้อมจะเสี่ยงด้วยหัวใจ
ครับตอนนี้พวกเราก็พร้อมที่จะขึ้นเวทีไปเล่นสนุกกับทุกคนแล้วก็เล่นเกมกันแล้วนะครับผมพร้อมกันยังทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว
โอ้โหดังมากครับ ตอนนี้สภาพหน้าผมก็พร้อมแล้วนะครับผม ตื่นเต้นนะ ไม่ได้ขึ้นสกูทัวร์อย่างนี้นานแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไปครับ ไปเจอเราบนเวที ให้กำลังใจพวกเราด้วย Let's go.
เอาละครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับกิจกรรมมา Give for New Life นะครับผมก็โอ้โห เป็นยังไงฮะถามความรู้สึกก่อนดีกว่าเหงื่อแตกทุกคนเลยไปฮะคนแรก
ก็โอเคครับ ตอนนี้เสียงยังอยู่ครบดีครับ
เสียงไปแล้วครับ
ก็แค่นี้ครับ ก็แค่ใช้มากไปนิดนึง ครับก็
ที่นี่ไปฮอตมากครับ
ได้ข่าวแบบ ยังไม่ทันเอ่ยชื่อไปเลย คนกรี๊ดกันสนั่นเลย
อ๋อ ก็ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตผมไปเหยียบเท้าทุกคนเลยครับ แล้วก็ไปถ่ายตังมาอะไรเงี้ยก็เลยทวงกัน
ก็สนุกค่ะ ตื่นเต้นมากเลย คนแบบเยอะมากกรี๊ดกัน
โดนดึงเหมือนอินเตอร์เบลไหม
สุดยอดค่ะ โดนดึงเหมือนกัน
ครับผมก็ไม่นึกว่าเขาจะเฮเราขนาดนี้นะครับผมขนาดนักเรียนผู้ชายยังมาเต้นกับเราเลยอะผมเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากจริงๆ
เออ ตาจะไหลเนี่ย
แล้วเสียงกรี๊ดนี่ support พวกเราดีมากครับผม ตื้นตันใจจริงๆเลยอยากจะร้องไห้นะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าดีนะฮะเสียงตอบรับนี่ดีมากแบบเกินคาดอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าดีครับเป็นกิจกรรมที่ดีนะไว้ให้มีโอกาสอีกก็นะครับเชิญชวนพวกเราไปอีกนะฮะ ครับผมครับ
พร้อมไปครับ
ครับผมเจอกัน
แล้วเจอกันจ้า
เรามีทางที่เราจะไป ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ไป ชีวิตนี้จะเป็นยังไงขอเลือกเองได้ไหมเรามีทางที่อยากค้นหา Even when the go is far เราทำได้ชัวร์ขอท้าเราจะไปให้สุด